ไม่เอาเลยตัวสิ รังสิตมันแล้วเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมน้องทนไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันแล้วเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหว พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันแล้วน้องอย่าไปท้อนะน้องไหวถึงท้องเสียแล้วน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่ากลัวนะน้องอย่ากลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนพี่ไม่มีแต่ถ้าสองทีอะพี่พอไหว น้องก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหมรังสิตมันแล้วเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันแล้วเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหว พี่ไปส่งได้ไหม
วิทยาศาสตร์ปราดเปรื่องในเรื่องจริง
วิทยาศาสตร์เป็นสิ่งพิสูจน์ได้
วิทยาศาสตร์รอบตัวมีมากมาย
วิทยาศาสตร์อธิบายความ
ความเป็นจริง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพิชยา ตาทองหรือน้องเคสค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมลพัฒน์พุทธันหรือน้องแต้วค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรศยาภูสุวรรณหรือน้องเพชรค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดงท้าชมของพวกเราทั้งสามคนในเรื่องตะลุมพิษวิทยาศาสตร์
วันนี้นะคะ พวกเราก็มีการแสดงที่มีทั้งสาระและความรู้มาฝากทุกท่านกันนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ไปชมกันเล ย การทดลองแรกนะคะ ก็คือลูกโป่งมหัศจรรย์เจาะไม่แตก
หาลูกโป่งมหัศจรรย์เจาะไม่แตก
มันมีจริงๆเหรอแต้ว มีสิอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้แล้วไปชมกันเลย ก่อนอื่นนะ เราจะให้เธอสองคนถือลูกโป่งนี้ไว้
ได้เลยได้เลย
แล้วก็ถือเข็มหมุดนี้เอาไว้ด้วย
ได้เลยได้เลย
ต่อไปเราจะให้เธอสองคนใช้เข็มหมุดจับลูกโป่งพวกเธอคิดว่าลูกโป่งจะแตกไหม
แตกสิแตกอยู่แล้ว ยังไงก็แตก จริงนะคะทุกคน ดูนะ เดี๋ยวเรากับเพชรจะเจาะให้แต้วดูเลย
เดี๋ยวเรานับสามสองหนึ่งและเจาะพร้อมกันเลยนะเคส
สามสองหนึ่ง เห็นไหมเราบอกแล้ว ยังไงก็แตก
ที่ลูกโป่งของพวกเธอสองคนแตกก็เป็นเพราะว่า มันไม่ใช่ลูกโป่งมหัศจรรย์ยังไงล่ะ ส่วนลูกโป่งมหัศจรรย์อยู่นี่ เดี๋ยวเราจะเจาะให้ดูนะ
ได้เลยได้เลย
ทุกท่านจับตาดูดีนะคะ ว่าลูกโป่งใบนี้จะแตกหรือไม่แตก จะเจาะแล้วนะคะ สาม สอง หนึ่งเจาะแล้วนะคะ เจาะแล้วค่ะ
ค่ะทำไมลูกโป่งของแต้วถึงไม่แตกล่ะคะ
เพื่อเป็นการยืนยันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแต้วจะใช้ไม้เหลี่ยมเจาะให้ดูอีกรอบหนึ่งทุกท่านจับตาดูดีอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าลูกโป่งใบนี้จะแตกหรือไม่แตก ได้เลยได้เลย สาม สอง หนึ่งเจาะแล้วนะคะ
แตกไหม แตกไหมคะ
ลูกโป่งของแต้วไม่แตกจริงๆด้วย มันเป็นไปได้ไงล่ะแต้ว ที่ลูกโป่งไม่แตกเป็นเพราะว่า ลูกโป่งมีสมบัติด้านความยืดหยุ่น และเราไม่ได้เป่าให้ตึงจนเกินไป เมื่อนำเข็มหมุดมาเสียบบริเวณท้ายของลูกโป่งที่มีความยืดหยุ่นมากกว่าบริเวณอื่นทำให้ยางยืดของลูกโป่งยืดมาหุ้มปลายเข็มหมุดเอาไว้ อากาศภายในจึงไม่สามารถไหลออกมาได้ ลูกโป่งจึงไม่แตกยังไงล่ะคะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง แล้ววิธีนำไปใช้ประโยชน์ล่ะคะแต้ว ต้องทำยังไง
สมบัติด้านความยืดหยุ่นของวัสดุนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้มากมาย เช่น ยางยืด ใช้ทำขอบกางเกง ยางที่ใช้ล้างของ หรือฟองน้ำสำหรับใช้ล้างรถหรือล้างจานเป็นต้นค่ะ ว้าวว้าวว้าวมหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวมหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน วิทยาศาสตร์ยังมีเรื่องน่าสนุก น่าตื่นเต้นรอเราอยู่มากมาย ตามมาทางนี้
ชักอยากรู้แล้วสิ มีอะไร มีอะไรอีกเหรอเคส
เพื่อนๆเคยเห็นผงวิเศษกันไหมคะ
หาผงพิเศษมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
อยากรู้กันแล้วละสิ ถ้าอยากรู้แล้วอดใจรอแป๊บนึงนะ ขออาสาสมัครผู้กล้าหนึ่งท่านมาร่วมสนุกกับเราบนเวทีนี้ค่ะ
ขอเชิญผู้ว่าหนึ่งท่านค่ะ มีไหมคะ มีไหมคะ ถ้ามีเชิญขึ้นมาบนเวทีได้เลย
ผู้กล้าค่ะ ขอเชิญผู้กล้าหนึ่งท่าน อ่าลุกเลย
ยินดีต้อนรับนะคะท่านผู้กล้า เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะให้ท่านผู้กล้าเติมน้ำสีน้ำตาลลงไปในบีกเกอร์นะคะ เดีๆนะคะระวังหกนะคะ เทให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำในบีเกอร์ยังเป็นสีน้ำตาลอยู่ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้กล้าเติมผงพิเศษลงไป ทุกท่านจับตาดูดีๆนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เราอยากรู้จังเลยเพนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับน้ำในบีเกอร์ ใช่ใช่เราก็อยากรู้เหมือนกันแต้ว
จับตาดูดีๆนะคะ
อ่ะเขาบอกให้จับตา เออจับตาดูดี
ว้าว ว้าวว้าวว้าวมันเป็นไปได้ยังไง ไม่อยากเชื่อผงวิเศษทำให้น้ำเปลี่ยนสีได้ ทุกคนเห็นไหมคะ น้ำเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เห็นไหมคะคุณเปียเห็นไหมคะ
ค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
เคสต้องมีเวทมนต์แน่ๆเลย ใช่
โอ้ยไปกันใหญ่แล้ว แต่ก่อนจะอธิบายต้องขอขอบคุณท่านผู้กล้าที่มาร่วมสนุกกับเราในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ของรางวัลเล็กๆน้อยๆค่ะ
เราไม่ได้มีเวทมนต์ใดๆเลย แต่สิ่งที่พวกเธอได้เห็นนั่นก็คือ น้ำเปล่าผสมกับเบตาดีน ซึ่งเบตาดีนจะมีสารประกอบหลักนั่นก็คือไอโอดีน เมื่อนำมาผสมกับวิตามินซีแล้ว หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากรดแอสคอร์บิก จะทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมี ไอโอดีนจะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นไอโอไดน์ไอออนที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นแบบที่เห็นอยู่นี่ไงนะคะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกๆท่านคงเคยเห็นการโฆษณาขายอาหารเสริมที่กินแล้วดีจริงขาวจริง ไม่ว่าจะเป็นกลูต้า โปรตีน หรือวิตามิน เมื่อนำมาผสมกับเบตาดีนแล้ว สีน้ำตาลของเบตาดีนจะกลับมาขาวใสได้ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ เพราะอาจจะโดนหลอกได้ง่ายๆเลย เพราะแท้จริงแล้วเป็นเพียงแค่กลทางเคมีเท่านั้น ไม่ได้บ่งชี้ถึงสรรพคุณของอาหารเสริมแต่อย่างใดค่ะ แต่ถ้าอยากสวยจริงขาวจริง ต้องเข้านอนไวออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์จะดีกว่านะคะ
ปรบมือรัวๆเลยค่ะเคส เป็นการทดลองที่ทั้งสนุกและก็ได้ความรู้มากมายเลยนะคะ แต่แต้วต้องขอตัวเอาโฟมให้คุณแม่ก่อน คุณแม่สั่งไว้อีกนานมากแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะดุเอา หยุดก่อนนะคะแต้วแต้วรู้ตัวไหมคะว่าแต้วกำลังจะเพิ่มขยะให้กับโลกของเรานะคะเพราะกว่าโฟมจะย่อยสลายเนี่ยต้องใช้เวลานานหลายปีเลย โอ้โห แบบนี้ก็รู้สึกผิดขึ้นมาทันทีเลยค่ะเพน
แล้วเราจะทำยังไงกับโฟมดีเหรอคะเพชร
มานี่มานี่วิทยาศาสตร์มีคำตอบ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องสวมสวมถุงมือและแมสเพื่อความปลอดภัยกันก่อนนะคะ
ได้เลยได้เลย ทุกท่านอดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะคะ
อดใจรอกันสักครู่หนึ่งนะคะ
เพนเราตื่นเต้นมากเลยว่าเธอจะให้เราสวมถุงมือและแมสทำไม
ใช่ใช่เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเคสทุกคนตื่นเต้นเหมือนพวกเราไหมคะ อดใจรอกันแป๊บนึงนะคะ ขอเวลาเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะคะ นี่คือน้ำพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำพิเศษลงไปในบีเกอร์ แล้วจะให้เคสใส่โฟมลงไปในบีเกอร์ แล้วจับตาดูดีๆนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ได้เลยค่ะเพน
จะเทแล้วนะคะ เทเลยค่ะเทเลย ที่ให้สวมแมสไว้เพราะน้ำพิเศษอาจมีกลิ่นไปรบกวนท่านอื่นบ้างนะคะ
จะใส่แล้วนะคะเพน
ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะเลยนะคะ
โอ้ดูสิโฟมค่อยๆล่องหนหายไปในน้ำพิเศษแล้ว
ว้าวว้าวจริงด้วย น่าสนุกจังเลยนะคะ เดี๋ยวก้าวขอช่วยด้วยอีกคนนึงนะคะ ได้เลยค่ะ ช่วยกันใส่เยอะเลยนะคะ จะใส่แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
มาแล้วโฟมล่องหนหายไปแล้วค่ะ ทุกท่านเห็นเหมือนที่เราเห็นไหมคะว่าโฟมค่อยๆล่องหนหายไปในน้ำพิเศษแล้ว
มันเป็นไปได้ยังไงคะเทน ทุกท่านรู้ไหมคะว่าน้ำพิเศษที่ทำให้โฟมล่องหนหายไปได้ทั้งก้อนคือน้ำอะไร
มันคือน้ำอะไรคะเพน
น้ำพิเศษที่ว่าก็คือน้ำมันเบนซินไงล่ะคะ
หาน้ำมันเบนซิน
น้ำมันเบนซินเนี่ยนะที่ทำให้โฟมล่องหนหายไปได้ทั้งก้อน ใช่แล้วค่ะ เพราะโฟมเป็นพลาสติกจำพวกโพลิเมอร์สไตรีนจะละลายได้ดีในตัวทำละลายอินทรีย์ส่วนมัน เช่นน้ำมันเบนซินเป็นต้น ดังนั้นเมื่อเราใส่โฟมลงไปในน้ำมันเบนซิน น้ำมันเบนซินจึงเข้าไปละลายสายโซ่โมเลกุลของโพลิเมอร์ทำให้โฟมอ่อนตัวลง และค่อยๆละลายหายไปไงล่ะคะ
ว้าวว้าวว้าว Amazing ค่ะ
ส่วนสารละลายที่เราได้จากการละลายโฟมก็คือกาวนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะกาวนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะเพน สารพัดประโยชน์เลยค่ะ โฟมเหลือใช้ผสมกับน้ำมันเบนซินได้กาว เราสามารถนำอุดรอยรั่วหลังคา รอยรั่วสังกะสี กะละมัง หรือซ่อมรองเท้า เพื่อเป็นการลดขยะ ลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ลดมลพิษ โดยนำขยะจำพวกโฟมมารีไซเคิลเป็นต้นค่ะ
แต่จะให้ดีนะคะ พวกเราควรช่วยกันลดขยะจากพวกโฟมเพราะ โฟมเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยากมาก ๆ เพื่อเป็นการ Save World Save Life
ร่วมใจกันรณรงค์ลดโลกร้อนเพื่อโลกใบใหม่ที่สดใสของพวกเรานะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราศูนย์การบินทหารบกอุปถัมภ์ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย